เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอากาวซ่อมรองเท้าออกจากรองเท้าให้ดูเผื่อบางทีแปะผิดหรือแปะเกินจะได้เอาออกได้ เรื่องมันมีอยู่ว่าผมจะซ่อมพื้นรองเท้าข้างนี้ครับแต่พอแปะกาวไปแล้วกาวมันดันไม่พอก็เลยซ่อมได้แค่ครึ่งเดียว วันนี้ก็เลยจะมาซ่อมใหม่ ทุกคนจะเห็นได้ว่ากาวมันเหนียวมากนะครับการจะเอากาวออกเราต้องใช้น้ำมันสนหรือทินเนอร์ผมก็จะแบ่งใช้แล้วก็ชโลมไปทั่วกาวเลย เสร็จแล้วก็หาอะไรแข็งๆมาขูดชโลมแล้วก็ขูดๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับถ้าใครกลัวรองเท้าจะเสียเพราะทินเนอร์ก็ระวังตอนแปะกาวอย่าให้โดนส่วนที่ไม่ตั้งใจนะ จะได้ไม่ต้องใช้ทินเนอร์ที่หลัง พอเสร็จแล้วผมก็เอารองเท้าไปทำความสะอาดนิดหน่อยเพื่อเอาทินเนอร์ออก จากนั้นก็เอากาวมาลงได้เลย แล้วก็เกลี่ยๆกาวไปให้ทั่ว เทคนิคนะครับพยายามเกลี่ยไปให้โดนขอบๆเยอะๆหน่อย เพราะเวลารองเท้าเริ่มขาดมันก็จะขาดจากตรงขอบก่อน จากนั้นก็ไปทาอีกฝั่งของรองเท้าได้เลย เสร็จแล้วอย่าเพิ่งประกบกันนะครับทิ้งไว้ให้กาวแห้งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที พอครบเวลาแล้วก็เอามาประกบกันได้เลย เราก็จะค่อยๆ กดไปให้ทั่วครับให้มันแนบสนิทกันให้มากที่สุด เห็นไหมทุกคนเหนียวมากและอีกหนึ่งเทคนิคครับผมจะทิ้งกาวไว้ข้ามคืนเลยเพื่อให้มันแห้งโดยสมบูรณ์ แล้วถ้าใครสงสัยว่ามันจะทนไหมข้างที่ผมซ่อมตั้งแต่เดือนธันวาป